EP 2257 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 643/2563 พนักงานอัยการจังหวัดพัทลุง โจทก์ นายสอเสือกับพวก ผู้ร้อง นายออ่าง จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 33 80 91 295 297 289 364 365 371 พระราชบัญญัติคุ้มครอง ผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพ.ศ. 2550 มาตรา 3 4 ริบของกลาง จำเลยให้การรับสารภาพข้อหา พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดย ไม่มีเหตุสมควร แต่ข้อหาอื่นให้การรับว่า ทำร้ายผู้เสียหายที่2และที่3จริง แต่กระทำโดยบันดาลโทสะ ระหว่างพิจารณา นายสมศักดิ์ผู้เสียหายที่1ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 100,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่ วันทำละเมิดเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จ แต่ก่อน สืบพยาน ผู้เสียหายที่1ขอถอนคำร้อง ศาลชั้นต้นอนุญาต แต่ให้จำหน่ายคำร้องเสียจาก ศาลระบบความ ค่าริชธรรมเนียมให้เป็นพับ นางสาวภัทราวดี ผู้เสียหายที่2โดยนาย บุญเซียน ผู้แทนโดยชอบธรรม ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่ารักษาพยาบาลผู้เสียหายที่2เป็นเงิน 50,000 บาท ค่าเสียหายต่อจิตใจที่ใบหน้าเสียโฉมเป็นเงิน 100,000 บาท ค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ ทำมาหาได้ เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้ตามปกติเป็นเงิน 54,000 บาท และ ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่น เนื่องจาก ผู้เสียหายที่2ต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเงิน 250,000 บาท นายสมพรโชติ ผู้เสียหายที่ 3 ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็น ค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน 13,844 บาท ค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้ตามปกติเป็นเงิน 90,000 บาท รวมเป็นเงิน 13,844 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันทำละเมิดเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ จำเลยให้การในคดีส่วนแพ่ง ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 80 295 365 อนุ 1 อนุ 2 อนุ 3 ประกอบมาตรา 364 371 พระราชบัญญัติคุ้มครอง ผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พ.ศ. 2550 มาตรา 4 วรรค 1 การกระทำของจำเลย เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย และโดยไม่มีเหตุสมควรปรับ 1,000 บาท ฐานพยายามฆ่าผู้อื่น ฐานกระทำการ อันเป็นความรุนแรงในครอบครัว และฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดย มีอาวุธ เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐานพยายามฆ่าผู้อื่น ซึ่งเป็น กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 10 ปี และฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจำคุก 1 ปี จำเลยให้การรับสารภาพฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย และโดยไม่มีเหตุสมควร และทางหนังสือของจำเลยฐานพยายามฆ่าผู้อื่น และฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย และโดยไม่มีเหตุสมควร ให้กึ่งหนึ่ง และลดโทษฐานพยายามฆ่าผู้อื่น และฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น ให้1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ฐานพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย และโดยไม่มีเหตุสมควร คงปรับ 500 บาท ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นคงจำคุก6ปี8เดือน และฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น คงจำคุก8เดือน รวม จำคุก6ปี16เดือน และปรับ500บาท ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 ริบของกลาง ข้อหาอื่น ให้ยก กับให้จำเลยใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ ผู้เสียหายที่2เป็นเงิน 128,000 บาท และให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ร้องที่3เป็นเงิน 14,844 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 14,844 บาท นับแต่ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2560 เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จแก่ ผู้เสียหายที่ 3 ค่าราชธรรมเนียมในคดีส่วนแพ่งให้เป็นพับ โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 อนุ 4 ประกอบมาตรา 80 ให้ลงโทษฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 ให้จำคุก ตลอดชีวิต ลดโทษให้1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ประกอบมาตรา 53 คงจำคุก 33 ปี 4 เดือน เมื่อรวมกับโทษฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย และโดยไม่มีเหตุสมควร และฐาน ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วคง จำคุก 33 ปี 12 เดือน และปรับ 500 บาท ให้จำเลยใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายที่ 3 เป็นเงิน 23,844 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 23,844 บาท นับแต่ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2560 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ ผู้เสียหายที่ 3 นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังเป็นยุติโดยคู่ความ มิได้ฎีกาโต้แย้งเป็นอย่างอื่นว่า ผู้เสียหายที่ 2 เคยอยู่กิน ฉันสามีภรรยากับจำเลยโดย ไม่ได้จดทะเบียนสมรส มีบุตรด้วยกัน1คน ผู้เสียหายที่ 1 เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ ผู้เสียหายที่ 3 เป็นบุตรของผู้เสียหายที่ 1 ในวันเวลาเกิดเหตุตามฟ้อง จำเลยเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุแล้วใช้อาวุธมีดยาว 5.5 นิ้ว ด้ามมีดยาวประมาณ 4 นิ้ว แทงผู้เสียหายที่ 2 และที่ 3 เป็นเหตุให้ ผู้เสียหายที่ 2 ได้รับอันตรายสาหัสมีบาดแผลเป็นบริเวณใบหน้า และรอบดวงตา มองเห็นได้ชัดเจน ต้อง เสียโฉมอย่างติดตัว และ มีบาดแผลบริเวณแขนขวา ต้องป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาและจนประกอบ กรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า 20 วัน และเป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่ 3 ได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กาย และจิตใจ ในวันเกิดเหตุเจ้าพนักงานตำรวจจับจำเลยพร้อมยึดอาวุธมีดที่จำเลยใช้ในการกระทำความผิด และฝักมีดที่ตกในที่เกิดเหตุเป็นของกลาง สำหรับความผิดฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย และ โดยไม่มีเหตุสมควร ฐานกระทำการ อันเป็นความรุนแรงในครอบครัว ฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน โดยใช้กำลังประทุษร้าย และโดยมีอาวุธ ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น และคดีในส่วนแพ่ง ของผู้เสียหายที่ 2 คู่ความไม่อุทธรณ์ และศาลอุทธรณ์ภาค 9 มิได้ แก้ไข ค่าสินไหมทดแทนในส่วนของ ผู้เสียหายที่ 2 จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ส่วนความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดฐาน พยายามฆ่าผู้อื่น จำเลยไม่อุทธรณ์ คงมีแต่โจทก์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำเลย ในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามฟ้อง ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลย กระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และให้จำเลยใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายที่ 3 เป็นเงิน 23,844 บาทพร้อมดอกเบี้ย โจทก์ไม่ฎีกา คงมีแต่จำเลยฎีกา ดังนั้น ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น และ ค่าสินไหมที่จำเลยต้องชดใช้ให้แก่ผู้เสียหายที่ 3 เป็นอันยุติไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 คดีคงมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่า จำเลย กระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่เห็นว่า จำเลยกับผู้เสียหายที่ 2 อยู่กินฉันสามีภรรยากันมาตั้งแต่ปี 2557 มีบุตรด้วยกัน1 คน ผู้เสียหายที่ 2 เคยถูกจำเลยทำร้ายร่างกายเป็นประจำและ ผู้เสียหายที่ 2 เพิ่ง เลิกคบหากับจำเลยก่อนเกิดเหตุเพียง1 เดือน ความสัมพันธ์ระหว่างจำเลยกับผู้เสียหายที่ 2 ยังคงมีอยู่ ไม่ถึงกับตัดขาดเสียทีเดียว โดยผู้เสียหายที่ 2 เบิกความ ตอบทนายจำเลยถามค้านว่า ก่อนเกิดเหตุ ผู้เสียหายที่ 2 ยังพูดคุยกับจำเลยและจำเลยยืนยัน ขอกลับมาอยู่กับผู้เสียหายที่ 2 ซึ่งจำเลยเบิกความเจือสมเข้ามาว่าช่วงเกิดเหตุจำเลย ยังไม่เลิกคบหากับผู้เสียหายที่ 2 แต่ผู้เสียหายที่ 2 ขอกลับไปอยู่กับบิดามารดาของตน และจำเลยรู้สึกโกรธ เมื่อได้ยินข่าวว่าผู้เสียหายที่ 2 คบหากับบุคคลอื่น แสดงว่า จำเลยยังมีความผูกพัน และอาลัยอาวรณ์ผู้เสียหายที่ 2 อยู่ ส่วนเหตุการณ์ ก่อนเกิดเหตุที่จำเลยพูดคุยกับผู้เสียหายที่ 2 ทางเฟซบุ๊กของนางสาวเกียร์นั้น จำเลยพูดคุยกับผู้เสียหายที่ 2 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ขณะนั้นผู้เสียหายที่ 2 ก็ยอมรับว่า จำเลย ไม่รู้ว่า ผู้เสียหายที่ 2 อยู่ที่ไหน และผู้เสียหายที่ 2 คบหาอยู่กับผู้เสียหายที่ 3 หรือไม่ การที่จำเลยขับรถจักรยานยนต์ มีญาติซ้อนท้ายมาอีก2 คนตามหาผู้เสียหายที่ 2 ในขณะที่เพิ่งมีปากเสียงกับ ผู้เสียหายที่ 2 เกี่ยวกับเรื่อง ทวงเงินค่าสินสอด และความสัมพันธ์ระหว่างผู้เสียหายที่ 2 กับบุคคลอื่น จำเลยจึงอยู่ในสภาวะอารมณ์ขุ่นเคือง และโกรธ มากกว่าที่จะวางแผน หรือใคร่ครวญตรึกตรอง หาวิธีทำร้ายผู้เสียหายที่ 2 ดังที่ โจทก์ฟ้อง ดัง จะเห็นได้จากพฤติการที่จำเลย ขับรถผ่าน บ้านที่เกิดเหตุไปแสดงว่า จำเลยไม่รู้ว่า ผู้เสียหายที่สองอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุ เมื่อจำเลยเห็นผู้เสียหายที่สองบริเวณบ้านที่เกิดเหตุ โดยบังเอิญ จำเลยจึงเลี้ยวรถ กลับไปจอดหน้าบ้านที่เกิดเหตุ แล้วเดินเข้าไปหาผู้เสียหายที่สองในทันที ในขณะที่ผู้เสียหายที่สอง เมื่อเห็นจำเลยก็วิ่งหนี จำเลยจึงวิ่งตามไปทำร้ายผู้เสียหายที่สอง รวมทั้งผู้เสียหายที่สาม ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกัน ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า จำเลยกระทำไปโดยขาดความยับยั้งชั่งใจ และขาดสติด้วยคิดว่า ผู้เสียหายที่สองตีจากและหันไปคบกับผู้เสียหายที่สาม พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมายังมีความสงสัยตามสมควรว่า จำเลย กระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่ สมควรยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 9 วินิจฉัยว่า จำเลยกระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาข้อนี้ของจำเลยฟังขึ้น เมื่อวินิจฉัยดังนี้แล้ว ฎีกาข้ออื่นของจำเลยไม่จำต้องวินิจฉัยเพราะไม่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลง พิพากษาแก้เป็นว่า ให้บังคับคดีไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น เว้นแต่ ค่าสินไหมทดแทนในส่วนของผู้เสียหายที่3ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ภาค 9 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปี ถึง 20 ปี ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 ผู้ใด อนุ 1 ฆ่าบุพการี อนุ 2 ฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่อนุ 3 ฆ่าผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ในการที่เจ้าพนักงานนั้น กระทำตามหน้าที่ หรือเพราะเหตุที่บุคคลนั้นจะช่วยหรือได้ช่วยเจ้าพนักงานดังกล่าวแล้วอนุ 4 ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอนุ 5 ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย อนุ 6 ฆ่าผู้อื่นเพื่อตะเตรียมการ หรือเพื่อความสะดวกในการกระทำความผิดอย่างอื่นหรืออนุ 7 ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่ง ผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิด อื่นที่ตนได้กระทำไว้ ต้องระวังโทษ ประหารชีวิต ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 227 ให้ศาลใช้ดุลพินิจวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง อย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่า มีการกระทำผิดจริงและจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น มาตรา 227 วรรคสอง เมื่อมีความสงสัยตามสมควรว่า จำเลยได้กระทำผิดหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย